10. นิทานสูตร ว่าด้วยธรรมที่เป็นต้นเหตุ 60. สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนิคมของชาวกุรุ ชื่อว่ากัมมาสธรรมะแคว้นกุรุ ครั้งนั้นท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ ปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นธรรมลึกซึ้ง แต่ถึงอย่างนั้นก็ปรากฏแก่ข้าพระองค์เหมือนกับว่าเป็นธรรมง่ายๆ พระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อานนท์อย่าพูดอย่างนั้น อานนท์อย่าพูดอย่างนั้น ปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นธรรมลึกซึ้ง สุดจะคาดคะเนได้ ก็เพราะไม่รู้ไม่เข้าใจ ไม่บรรลุธรรมนี้ หมู่สัตว์จึงยุ่ง เหมือนขอดด้ายของช่างหูก เป็นปมนุงนางเหมือนกระจุกด้าย เหมือนหญ้ามุงกระต่ายและหญ้าปล้อง ไม่ข้ามพ้นอบายทุคติวินิบาตสงสาร เมื่อภิกษุพิจารณาเห็นความพอใจเนืองๆในธรรมทั้งหลายที่เป็นปัจจัยแห่งอุปทาน ตัณหาย่อมเจริญ เพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัส และอุปยาสจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ มีได้ด้วยประการฉะนี้ เปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่มีรากหยั่งลงและแผ่ขยายไปรอบๆรากทั้งหมดนั้นดูดอาหารขึ้นไปข้างบน เมื่อเป็นอย่างนี้ต้นไม้ใหญ่นั้น ได้อาหารอย่างนั้นได้สารอย่างนั้น พึงยืนต้นอยู่ได้ตลอดกาลนาน อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น เมื่อภิกษุพิจารณาเห็นความพอใจเนืองๆ ในธรรมทั้งหลายที่เป็นปัจจัยแห่งอุปทาน ตัณหาย่อมเจริญเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉะนี้ เมื่อภิกษุพิจารณาเห็นโทษเนืองๆในธรรมทั้งหลายที่เป็นปัจจัยแห่งอุปทาน ตัณหาย่อมดับ เพราะตัณหาดับอุปทานจึงดับ เพราะอุปทานดับภพจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉนี้ เปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่ยืนต้นอยู่อย่างนั้น ทีนั้นบุรุษถือจอบและตะกร้าเดินมาตัดต้นไม้นั้นที่โคนต้น แล้วขุดลงไป ครั้นขุดลงไปแล้วก็ถอนรากใหญ่น้อยโดยที่สุดแม้เท่าก้านแฝกขึ้น บุรุษนั้นพึงตัดต้นไม้นั้นเป็นท่อนเล็กท่อนใหญ่ ครั้นตัดต้นไม้เป็นท่อนเล็กท่อนใหญ่แล้วพึงผ่า ครั้นผ่าแล้วทำให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วเกลี่ยผึ่งลม ผึ่งแดด ครั้นผึ่งลมผึ่งแดดแล้ว เอาไฟเผา ครั้นเอาไฟเผาแล้วทำให้เป็นเขม่า ครั้นทำให้เป็นเขม่าแล้วพึงโปรยที่ลมแรง หรือลอยในแม่น้ำที่มีกระแสเชี่ยว เมื่อเป็นอย่างนี้ต้นไม้ใหญ่นั้นถูกตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น เมื่อภิกษุพิจารณาเห็นโทษเนืองๆ ในธรรมทั้งหลายที่เป็นปัจจัยแห่งอุปทาน ตัณหาย่อมดับ เพราะตัณหาดับอุปทานจึงดับ เพราะอุปทานดับภพจึงดับ เพราะภพดับชาติจึงดับ เพราะชาติดับชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปยาสจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉนี้ นิทานสูตรที่10จบ ทุกขวรรคที่6จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. ปริวีมังสนสูตร 2. อุปทานสูตร 3. สังโยชนสูตร 4. ทุติยสังโยชนสูตร 5. มหารุกขสูตร 6. ทุติยมหารุกขสูตร 7. ตรุณรุกขสูตร 8. นามรูปสูตร 9. วิญญาณสูตร 10. นิทานสูตร นิทาน